คือผู้ก่อเหตุชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกเหมือนในหนังสยองขวัญอะไรแบบนี้เห็นตัวตลกก็คาดหวังว่าจะต้องตลกแต่กลายเป็นว่าอ้าวใครจะไปคิดว่าตัวตลกกลายเป็นฆาตกร
ตัวตลกเนี่ยมันมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับมนุษย์แต่จะมีการแต่งแต้มเติมสีหรือใส่วิกทำอะไรที่มันให้มันไม่เหมือนมนุษย์อ่ะมันเป็นความไม่ลงตัวที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหวาดระแวง
แต่ไม่ใช่มนุษย์ มันน่ากลัวตรงนี้คุณผู้ชมจอห์นเนี่ยก่อเหตุฆ่าชายหนุ่มไปอย่างน้อยๆนะใช้คำนี้นะก็คือเท่าที่รู้สามสิบสามรายแต่มันยังมีจุดพีคอีกเชื่อไหมว่าก่อนเขาจะโดนประหารชีวิตอ่ะมันยังมีประโยคเด็ดทิ้งท้ายอีกจอห์นบอกว่าผมมาฆ่าคนไปสามสิบสามครั้ง แต่คุณอ่ะฆ่าผมได้แค่ครั้งเดียว ผมเอาชนะได้อีกแล้ว คดีนี้นะคะเริ่มต้นแบบนี้ค่ะคือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นวันเกิดของอลิซาเบธพีสเธอเนี่ยขับรถไปรับลูกชายที่ชื่อว่าโรเบิร์ตลูกชายอายุ สิบห้า นะคะก็อยากจะให้ลูกชายเนี่ยไปฉลองวันเกิดด้วยกันแต่ลูกชายทำงานอยู่ในร้านขายยาที่เมืองชิคาโกลูกชายบอกว่าเดี๋ยวเลิกงานสามทุ่มแต่ลูกชายบอกกับแม่ว่าแม่ไปรอที่บ้านก่อน เดี๋ยวมีผู้รับเหมาก่อสร้างเขาติดต่อมาเขาให้ไปคุยเรื่องงานเผื่อจะได้เปลี่ยนงานเพราะว่ามีรายได้มากขึ้น เดี๋ยวจะออกจากร้านเนี่ยสามทุ่มไปคุยเรื่องงานแล้วก็จะรีบกลับบ้านไปฉลองวันเกิดแม่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าแม่ก็รอแล้วรอเล่ารอไปจนถึงห้าทุ่ม โรเบิร์ต ไม่กลับบ้าน
อืม
และ ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยทีนี้แม่ก็เลยไปแจ้งความบอกว่าลูกชายเนี่ยหายตัวไปตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ ตำรวจบอกว่าคือในคืนนั้นน่ะบริษัทก่อสร้างที่โรเบิร์ตไปคุยด้วยอ่ะ เป็นบริษัทของคนที่ชื่อว่า John Wayne Gacy เป็นนักธุรกิจซึ่งทุกคนในชุมชนจะรู้จักว่าเขาเป็นนักธุรกิจใจบุญชอบจัดงานการกุศลช่วยเหลือเด็กอะไรแบบนี้เป็นเหมือนภาพลักษณ์คือเป็นคนดีมากอะ
อืม อือฮึ
ที่สำคัญก็คือจอห์นคนนี้ชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกสร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆเขามีตัวตลกที่เขาตั้งชื่อขึ้นมาเองนะ Pogo the Clown ตัวตลกโพโก้ก็คือจะแต่งตัวเป็นตัวตลกแบบนี้แล้วก็ไปงานที่มีเด็กๆเยอะๆเหมือนกับว่าชอบเจอเด็กๆลักษณะแบบนี้นะ
อืม ตำรวจเนี่ยได้เข้าค้นบ้านของจอห์นนะครับและพบหลักฐานที่สำคัญคือใบเสร็จรับเงินในถังขยะที่จอห์นเข้าไปล้างรูปที่ร้านขายยาแต่ใบเสร็จชิ้นนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตำรวจสงสัยมากที่สุดแต่กลับเป็นกลิ่นเนื้อเน่าที่คลุ้งออกมาจากช่องระบายอากาศใต้ถุนบ้าน และจากการที่ตำรวจมุดเข้าและขุดค้นไปใต้ถุนบ้านเนี่ยพบร่างผู้เสียชีวิตจำนวนมากทับเบียดเสียดกันอยู่ในนั้นนอกจากนี้ตำรวจยังพบหลักฐานที่เป็นของเล่นผู้ใหญ่นะครับวิดีโอและสมุดสะสมภาพโป๊ชายนะครับโดยมีรูปภาพหรือรูปปั้นตัวตลกวางตกแต่งไว้ทั่วบ้าน
ตัวจอห์นเนี่ยเขาก็จะ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของตัวตลก คือผู้ก่อเหตุชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกเหมือนในหนังสยองขวัญอะไรแบบเนี้ย สงสัยมานานแล้วว่าทำไมหนังสยองขวัญ มักมีตัวตลกเป็นฆาตกรอยู่เสมอ ตัวตลกมันควรจะตลกเนาะ
อืม
แต่ทำไมตัวตลกมักจะกลายเป็นผู้ร้าย มันมีอะไรในเชิงทฤษฎีที่สามารถวิเคราะห์ได้บ้าง
คำถามน่าสนใจมากครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือมันจะมีทฤษฎีเรียกว่า low conflict
อืม
ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเห็นภาพที่มันมีความสุขสุขสันต์เนี่ยการคาดหวังกับตัวละครนั้นน่ะมันก็จะเป็นไปในแนวเชิงบวก
อืม
แต่ทีเนี้ยพอพฤติกรรมของตัวละครมันออกมาเป็นเหนือความคาดหมายอย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างความตื่นเต้นให้ผู้รับชมภาพยนตร์
อืม
ทีเนี้ยมันก็จะมีแนวความคิด
อืม
ความกลัวที่เกิดจากสิ่งที่คล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์หรือเราเรียกว่า uncanny valley นะครับ
อืม
ตัวตลกเนี่ยมันมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับมนุษย์แต่จะมีการ
แต่ไม่ใช่มนุษย์
แต่งแต้มเติมสีหรือใส่วิกทำอะไรที่มันให้มันไม่เหมือนมนุษย์อะดวงตาหรือปากที่ขยายเกินกว่าปกติเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกคนที่เห็นน่ะรู้สึกแปลกประหลาดรู้สึกตื่นเต้นหรือบางคนอาจจะตระหนกกลัวมันเป็นความไม่ลงตัวที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหวาดระแวงอันนี้เป็นความคิดของ
อืม
ซิกมันด์ฟรอยด์ปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ
อืม
คือความไม่ลงตัวนี้มันจะทำให้เกิดความกลัวระดับจิตใต้สำนึกซึ่งเราเนี่ยมีระดับจิตใต้สำนึกหรือระดับสามัญสำนึกเนี่ยหลายระดับ
อืม อืม
อันนี้ก็ไปกระตุ้นสิ่งความกลัวที่มันอยู่ข้างในเรา
อืม เขาก็เลยมาใช้ในหนังซะเยอะ เพราะว่าเห็นตัวตลกก็คาดหวังว่าจะต้องตลก
อืม
ก็จะต้องเป็น positive แต่กลายเป็นว่า อ้าว ใครจะไปคิดว่าตัวตลกกลายเป็นฆาตกร มันทำให้เกิดแบบ
อืม
การพลิก แล้วก็ทำให้เรามีอารมณ์ร่วมมากขึ้น
ทำให้เรามันมันเหนือความคาดหมายคือเราเดาไม่ถูก
อืม
อะไรที่มันควรจะเป็นตลกสนุกสนานอ้าวถือมีดมาแทงคนอย่างเงี้ยมันก็เหนือความคาดหมายไงตื่นเต้น
อ่า มันน่ากลัวตรงนี้คุณผู้ชม จอห์นน่ะก่อเหตุฆ่าชายหนุ่มไปอย่างน้อยๆนะ ใช้คำนี้นะ ก็คือเท่าที่รู้ สามสิบสาม ราย โดยใช้เวลา
อืม
หก ปี ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มีเหยื่อ ยี่สิบหก รายถูกฝังอยู่ใต้ถุนบ้านของจอห์น อีก สาม รายถูกฝังที่บ้านอีกหลังหนึ่งในโรงรถ แล้วก็เหมือนกับฉาบคอนกรีตทับเอาไว้ เขามีบริษัทก่อสร้างไง
อืม
อ่า จอห์นมีบริษัทก่อสร้าง
ง่ายเลย
ฉาบคอนกรีตไว้ อีก สี่ รายถูกทิ้งลงในแม่น้ำ ทีนี้ โรเบิร์ต ต้นเรื่อง เด็กชายวัย สิบห้า ไปเจอร่างในแม่น้ำค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้อาจารย์ตฤณวิเคราะห์เพิ่มก็คือเรื่องของการอำพรางศพ อย่างที่อธิบายไปว่าส่วนใหญ่อะศพของผู้เสียชีวิตจะอยู่ในบ้าน แต่ก็มีอยู่นอกบ้านบ้างไปอยู่ในในน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทำไมส่วนใหญ่เขาถึงเลือกที่จะเก็บศพคนที่เขาฆ่าเอาไว้ในบ้านตัวเอง
คิดในแง่ของมุมมองคนทั่วไปก่อน สถานที่ที่เป็นบ้านเราเคหสถานของเรา เรารู้ดีที่สุดอะไรมันอยู่ตรงไหนจะซ่อนอะไรจากใคร ฉะนั้นบ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้ก่อเหตุ แล้วโดยเฉพาะเป็นผู้รับเหมาด้วย
อืม อืม
การจะงัดบ้านขึ้นมาเอาศพไปซ่อนฉาบปูนเนี่ยมันง่าย
อืม
แต่อยากให้สังเกตตรงนี้ วิธีการทำลายศพเนี่ยมันต้องเอ่อพิจารณาแยกกับตอนสังหาร
อืม
เพราะตอนสังหารเนี่ยถ้าเอ่อในศพแรกๆเขาอาจจะไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะทำลายยังไง แต่พอมีศพอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยการคิดจะทำลายเป็นกระบวนการถัดมาหลังจากเกิดศพขึ้นแล้วครับ
อืม
ดูเอ่ออุปกรณ์ในบ้านมีอะไรบ้าง หรือดูความน่าจะเป็นสถานที่มันควรจะช่วยเราในการอำพรางศพยังไงได้บ้าง มันก็จะมีการคิดอย่างพิถีพิถันก่อนในศพแรกๆ
อืม
หลังจากก่อเหตุมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยไม่เคยโดนตำรวจจับสักที
อืม
เกิดความย่ามใจ หลังจากนั้นความพิถีพิถันในการทำลายศพก็จะลดลง
อืม
จะไม่แรกๆอาจจะเป็นการหั่นเป็นชิ้นๆฝังไว้ใต้ดินฉาบปูนโบกปูน หลังๆอาจจะเป็นแค่ นำไปทิ้งในป่า หรือว่านำไปโยนลงแม่น้ำเหมือนที่จอห์นทำ
อืม อืม
คือความพิถีพิถันในการทำลายศพมันถูกลดลงเพราะว่าความย่ามใจเนื่องจากไม่เคยถูกจับกุม นี่ก็เป็นเหตุผลว่าเวลาเราวิเคราะห์คดีเนี่ยทำไมเราต้องแยกการฆ่ากับการทำลายศพออกจากกัน
อืม
เพราะมันเป็นอีเวนท์ที่มันไม่เกี่ยวข้องกัน
อืม อืมทีเนี้ยตำรวจเลยถามจอห์นผู้ก่อเหตุไปตรงๆว่า เอาจริง สุดท้ายแล้วเนี่ยฆ่าไปกี่รายกันแน่จอห์นตอบว่าผมจะบอกทำไมอ่ะนักสืบก็ไปสืบมาให้รู้ดีว่าตกลงกี่รายกันแน่
อืม
พออาจารย์ตรินพูดถึงเรื่องของการย่ามใจอ่ะไม่เกรงกลัวตำรวจเพราะว่าไม่ถูกจับสักทีอ่ะแถมยังท้าทายอีกอ่ะ
อืม
ตรงนี้มันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าเออเขาไม่กลัวจริง
คือคนพอพอคนร้ายถูกจับแล้วเนี่ยมันยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าโทษตัวเองต้องโดนขนาดไหน
อืม
ถึงจะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ยังไงก็ได้รับโทษหนักอยู่ดีฉะนั้นการแสดงอำนาจเหนือกว่า
อืม
โดยการทำแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ฆาตกรที่มีปัญหาทางจิตส่วนใหญ่เลือกที่จะทำ
อืม
ไม่ให้ความช่วยเหลือ จากการสอบปากคำจรเนี่ยตำรวจได้พบข้อมูลปูมหลังของเขาในวัยเด็กนะครับที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อขี้เมาชอบใช้ความรุนแรงทีเนี้ยจอนอ่ะมักจะถูกพ่อทำร้ายในห้องครัวในชั้นใต้ดินของบ้านเสมอพ่อเนี่ยจะใช้วิธีทำร้ายร่างกายด้วยการใช้สารพัดอย่างเลยไม่ว่าจะฟาดด้วยเข็มขัดหนังหรือตบหัวของจอนจอนเนี่ยโดนตบหัวบ่อยทำให้มีอาการปวดหัวอยู่บ่อยครั้งนะครับและบางครั้งถูกด้ามไม้กวาดเนี่ยฟาด
อืม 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 อืม
จนหมดสติ
พ่อแท้ๆนะ
อ่าพ่อแท้ๆแต่ทุกครั้งนะครับที่โดนพ่อทำโทษเนี่ยโดนตีโดนจนเป็นลมไปเนี่ยพ่อก็ยังคิดว่าจอนเนี่ยหมดสติแกล้งๆไม่ได้เป็นลมจริงมองว่าสำออย
อืม อืมคือด้วยความที่จอนนะคะเป็นคนตัวใหญ่ ขี้โรคพ่อก็เลยไม่ค่อยพอใจจอนคืออยากให้จอนเป็นแบบผู้ชายมันต้องมาดแมนมันต้องเป็นชายชาตรีจอนก็เลยถูกพ่อด่าว่าสำออยบ่อยมาก
อืม
แต่แม่รักลูกแม่รักลูกชายแม่ก็จะมาคอยปกป้องมาคอยแบบปลอบลูกแต่
อืม
ยิ่งแม่มาปกป้องลูกมากเท่าไหร่ จอห์นก็จะยิ่งถูกพ่อว่ามากเท่านั้นกลายเป็นเหมือนกับ ลูกติดแม่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้วัยเด็กของจอห์นอะคือเขาก็โดนพ่อทุบตีอยู่ตลอดเขาก็ยอมเขาทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอยากจะให้คุณผู้ชมสังเกตดูนะว่าคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงอะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่ถูกกระทำรุนแรงมาก่อน
อือฮึ
อันนี้ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ คือมันเป็นการถ่ายทอดความรุนแรงเป็นวัฏจักร
อือฮึ
มันมักจะเริ่มต้นจากในครอบครัวและส่งต่อความรุนแรงเป็นวัฏจักรจนกลายเป็นความรุนแรงในสังคม
อือฮึ
ดังนั้นครอบครัวสำคัญมากเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดการเลี้ยงดูในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญเพราะมิวเชื่อว่านะถ้าไปสืบดูดีๆนะพ่อจอนอะ ที่กระทำรุนแรงต่อลูกอะตัวพ่อเองอะก็เคยตกเป็นผู้ถูกกระทำมาก่อน
อืม
น่าจะเคยเป็นเหยื่อมาก่อนเคยถูกกระทำรุนแรงมาก่อนแล้วตัวพ่อก็มาทำกับลูก
อือฮึ
แล้วลูกก็ไปทำกับคนอื่นไงมันเลยกลายเป็นวัฏจักรความรุนแรงในสังคมเกิดขึ้นแบบนี้เพราะว่าตัวพ่อเขาก็เป็นทหารใช่ปะ
ทหารผ่านศึก
อ่า
ซึ่งทหารผ่านศึกที่มีลักษณะก้าวร้าวรุนแรงทางด้านอารมณ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการตกค้างของความเครียดกดดันหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญของตัวเอง
อืม ใช่
เราเรียกว่าโรค PTSD หรือ Post อ่า Traumatic อ่า Stress Disorder ครับ ก็คือไม่สามารถก้าวผ่านความเครียดนี้ไปได้ PTSD เนี่ยนอกจากจะทำร้ายร่างกายตัวเองแล้ว รู้สึกยังผวาเอ่อยังเหมือนภาพตามหลอกหลอนความเขาเพิ่งผ่านสงครามมาไง
อืม อืม
เขาก็เลยเอาความเครียดเนี้ยมาลงกับลูกชายตัวเองทำร้ายทรมานเหมือนที่ตัวเองถูกทำร้ายจิตใจบอบช้ำมา
อืมใช่คือมันก็มีแหละคนที่ born criminal เกิดมาแล้วก็เป็นอาชญากรเลยมันมีแต่เชื่อว่ามันไม่ได้มากนักส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย
อือฮึ ถูกต้อง
ว่าเป็นคนที่ถูกกระทำมาก่อนอะแล้วก็ผันตัวเองเหมือนพลิกบทบาทอะจากเหยื่อกลายเป็นตัวเองกลายเป็นผู้ก่อเหตุซะเองซะส่วนใหญ่ให้ลองไปสังเกตดูในหลายๆคดีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมทีนี้
อืม
อย่างที่อาจารย์ตรินเล่าไป พอตำรวจไปค้นในบ้านของจอห์นเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ไปเจอสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพลามกอนาจาร
อือฮึ
ตรงนี้ของสะสมของจอห์นที่มีทั้งตัวตลก
อืม
มีทั้ง ภาพลามกทั้งสมุดสะสมภาพทั้งวิดีโอทั้งอะไรแบบนี้
อือฮึ
มันสะท้อนให้เห็นอะไรได้บ้าง
จริงๆเวลาก่อเหตุนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับอ่า sexual abuse หรือเรื่องทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นระดับความพึงพอใจของผู้ก่อเหตุเวลาเรา นึกถึงเรื่องลามกหรือเราได้กินของอร่อยหรือว่าเราเล่นบิงโกแล้วเราได้แจ็คพอตอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่หลั่งออกมาจากสมองเราเรียกว่าฮอร์โมนโดปามีน
อืม
ซึ่งโดปามีนเนี่ยพอมันออกมามากๆอ่ะมันจะสร้างความพึงพอใจให้ตัวผู้กระทำนั้นทำให้เสพติดอยากรู้สึกแบบนั้นอีก อะไรที่มันกระตุ้นโดปามีนบ้างก็มีเรื่องทางเพศการมีเซ็กการถึงจุดสุดยอดการได้กินของอร่อยเนี่ยทีเนี้ยพอการสะสมพวกของเล่นผู้ใหญ่ของลามกเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้สึกสุขสมเมื่อได้คิดเรื่องเพศ มันก็เป็นการเสพติดเพราะว่าคนที่รู้สึก
อืม
happy รู้สึกดีเวลาคิดเรื่องเหล่านั้นเขาก็จะทำสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีซ้ำๆมันก็เกี่ยวกับความผิดปกติของฮอร์โมนในสมอง
อืม ทีเนี้ยเรื่องทางคดีต้องบอกเลยว่าเขาถูกตัดสินประหารชีวิตเขาถูกประหารชีวิตค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ วิธีการประหารก็คือฉีดยาพิษแต่มันยังมีจุดพีคอีกเชื่อไหมว่าก่อนเขาจะตายอ่ะก่อนเขาจะโดนประหารชีวิตอ่ะมันยังมีประโยคเด็ดทิ้งท้ายอีกจอห์นบอกว่าผมมีอะไรจะบอกผมมาฆ่าคนไปสามสิบสามครั้งแต่คุณน่ะฆ่าผมได้แค่ครั้งเดียวผมเอาชนะได้อีกแล้ว
อืม
ยังจะอวดความชนะอ่ะ
อืม
ถึงตัวเองกำลังจะตายอยู่แล้วนะ
มันมันชัดเจนเนาะว่าเป็นความเก็บกดที่ต้องการเอาชนะในเวทีแข่งขันการรู้สึกถึงอำนาจที่ตัวเองมีอยู่การได้เปรียบตำรวจนักสืบนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการสะท้อนความพึงพอใจในในอำนาจของตัวเขาเองอะหากจะเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายก็มันจะเชื่อมโยงกับรสนิยมทางเพศที่รุนแรงของเขาด้วยเวลาเขารู้สึกประสบความสำเร็จหรือชนะมันจะมีสารที่ให้รางวัลกับร่างกายเราออกมาก็คือสารโดปามีนที่พูดไปตอนตอนตอนต้นนะครับมันเป็นความพึงพอใจที่รุนแรงทางด้านสภาพจิตใจ
อืม อืม อืมเพราะว่าตั้งแต่เขาโดนจับเขาก็พูดเขาบอกว่าเอานักสืบก็เป็นหน้าที่ของนักสืบนี่ไปหามาสิว่าผมฆ่ามากี่คนผมไม่บอกหรอกอ่ะครั้งนั้นก็พูดมาแล้วรอบหนึ่งก่อนตายเอาก็พูดอีกบอกว่าเออผมเนี่ยฆ่าคนตั้งสามสิบสามครั้งคุณฆ่าผมได้ครั้งเดียวผมก็ชนะอีกคือชนะทุกขั้นตอน
อืม อืม อืม
แต่สุดท้ายก็ถูกประหารชีวิต
ไอ้วิน นี่มึงตายไปแล้วนี่หว่า
ใช่ กูตายแล้ว แต่กูกลับมาเพื่อลากมึงไปนรกกับกูด้วยไง
ที่นี่มันไม่ใช่ปอบธรรมดา มันเป็นปอบที่มีวิชาเรียกว่าหาก้อม
เจ้าคนถอยเจ้ามันน่าสมเพช กูไม่ได้โง่
เมียที่ถูกตรวนล่ามไว้ ถูกเฆี่ยนตีกันจนตาย เป็นวิญญาณสิงอยู่ที่บ้านหลังนั้นไม่ยอมไปไหน
พบกับงานมหกรรมสุราชุมชน และคราฟต์เบียร์จากทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ ร้านค้า งานที่จะยกระดับความคราฟต์ขับเคลื่อนความเจ๋งของสุราไทย เมรัยไทยแลนด์ พบกับกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เสวนาร่ำเมรัย เมรัยเวิร์กช็อป Chef's Table แกล้มเมรัย และเมรัยไทยแลนด์ Competition มาสังสรรค์กันอย่างสร้างสรรค์ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคมนี้ ที่ เอ็ม สเฟียร์